ป๊าดพี่น้องเอ้ยสมาแน่นสมาดีแท้เป็นหยังคือแบบหน้าด่านกัมพูชาคนหลายขนาดนี้ทุกคน โอ้โฮพี่น้องบ่จักนบจักไหว้ทุกคนบ่รู้ว่าเป็นญ้อนหยังเนาะสาเหตุนี่แน่นแรงอีหลีพี่น้อง
เอ้า เบิ่งอิหยังน้องเบิ่งอิหยังนี่
เบิ่งคลิปคนกัมพูชาอ้าย
เบิ่งเขาเป็นหยัง
บ่รู้เขาเจ้านบอ้อนวอนประเทศไทยบ่รู้ว่าเป็นหยังหรือว่าเป็นญ้อนเขาปิดด่านบ่
โอ้
โอ้เป็นตาอีตนประชาชนเขาเนาะ
แสดงว่าหลังจากที่ปิดด่านนี่กัมพูชานี่ถึงขั้นยกมือไหว้แม่นบ่
แม่น
ฮู้บ่ว่าเป็นญ้อนเหตุผลใด
โอ้
ฮู้บ่น้อง
อันนี้น้องรัฐก็บ่รู้คือกันหรือว่าเป็นญ้อนสาเหตุที่ผ่านมาบ่
แบบใดที่ให้แต่ผ่านมา
เอาระหว่างประเทศหั้นเดะอ้ายมีข้อขัดแย้งกันระหว่างประเทศ
ก็คือนี่แหละล่าสุดเนาะครับทุกคนเนาะซึ่งมาคนเขมรหลายๆคนเขาออกมาท้าเด้เขาบอกว่าอยากให้ไทยปิดด่านอยากให้ไทยปิดด่านไปเลยครับว่าหนุ่มเขมรสาวเขมรออกมาท้าทายเนาะอยากเห็นประเทศไทยในปิดด่านเพิ่นว่า
ออกมาท้าทาย
มาท้าทายเลยอยากให้เห็นประเทศไทยปิดด่านว่าไผสิแน่แน่จริงเพิ่นว่า
อ๋อ
ระหว่างไทยกับเขมรนี่ใครจะแน่ใครจะอยู่ใครจะไปปิดด่านแบนแรงงานพร้อมเด้เพื่อจะให้แรงงานเขมรนี่กลับประเทศเพื่อให้ไทยเจ๊งเด้ครับน้องก็คือล่าสุดนี่แหละคือเห็นแรงงานแม่นบ่เขามานบมาไหว้แม่นบ่
แม่นเห็นอยู่ในหน้าด่านอ้ายมานบ้มาไหว้แต่อีตนเขาเจ้าเนาะคือแบบคิดเห็นตอนอยู่บ้านเลยช่วงโควิดหั้นเดะอ้าย
โอ ครับทุกคน ตอนไหนตอนไหน อืม
ช่วงนั้นแบบเศรษฐกิจมันแบบสิว่าจั่งใดแบบยุ่งยากหลายประชาชนชาวลาวก็ทุกข์หลายขาดแคลนน้ำมันในช่วงนั้น
โอ้ช่วงโควิดหั้นปิดด่านบ้านเฮา
แม่น แม่นเขาปิดด่าน
โอ้น้ำมันนี่เป็นจั่งใดช่วงนั้นขาดเขินบ่
น้ำมันนี่ขาดเขินเลยทุกปั๊มนี่บ่มี
โอ้
กว่าจะได้น้ำมันก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บางครั้งก็บางปั๊มก็เป็นเดือนโอ้ช่วงนั้นบ้านน้องรัฐก็ขาดแคลนหนักเดะอ้าย
ครับ น้ำมันจากที่มันราคามันถูกมันก็แพงอยู่บ่หรือเป็นจั่งใดหรือว่าราคา
แม่นอันน้ำมันแต่ก่อนเนาะจากราคาที่ถูกแล้วพอนี้เขาเจ้าปิดด่านการขนส่งมันก็แบบค่อนข้างยากยากแหน่ก็แบบราคามันก็สูงขึ้นราคาสูง้ขึ้นบัดนี้ประชาชนก็แบบใช้ชีวิตยากเงินก็เฟ้อ
ครับ อืม ครับผม โอ ครับ เงินเฟ้อขึ้น
แม่น
ลำบากขึ้นเนาะ
แม่นลำบากขึ้นบอกได้เลยว่าตอนนั้นน่ะบ้านน้องรัฐก็ลำบากหลายเติบ
ครับผม อืม
บางคนก็สิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเพราะว่าบ้านน้องรัฐก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะอ้าย
ครับถือว่าน้ำมันเป็นปัจจัยหลักแม่นบ่บ้านเราน้ำมัน
แม่นน้ำมันบ้านสำหรับบ้านน้องรัฐนะถือว่าเป็นปัจจัยหลักๆเลยถ้าขาดน้ำมันก็ถือว่าประชาชนหรือว่าพี่น้องลาวเราก็ถือว่าค่อนข้างอยากหนักเติบเดะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยสำหรับคนลาวเพราะว่าคนลาวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน
ครับ อืม ครับผม อืม ครับ ครับผม
การดำรงชีวิตต้องมีขับเคลื่อนด้วยยานพาหนะแม่นบ่อ้าย
อืม
ถ้าขาดน้ำมันนี่ก็ถือว่าโอ้บอกได้เลยว่าประเทศลาวน่ะแฮ่งสิหนักกว่าเก่าทุกคนก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาเฮ็ดให้เราเห็นเลยว่าการที่ปิดด่านนะบ่ได้มีข้อขัดแย้งหยังในระหว่างประเทศเดะอ้าย
ครับผม อ๋อตอนนั้นปิดโควิดซื่อๆเนาะ
แม่นปิดช่วงโควิดซื่อๆยังแบบ
ครับผม
ເຮັດໃຫ້ຄົນລາວເຮົາລຳບາກຫຼາຍ.
ครับ
ແມ່ນໆ ອັນນີ້ນ້ອງລັດເຫັນຄລິບຂອງຄົນກຳປູເຈຍທີ່ຄິດຈະແບນສິນຄ້າໄທ ຫຼືວ່າການສົ່ງອອກສິນຄ້າຕ່າງໆຂອງປະເທດໄທນະທຸກຄົນ ຄືເພິ່ນບໍ່ຮູ້ວ່າ ນ້ອງລັດບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຄິດຈັ່ງໃດເນາະທຸກຄົນ ທີ່ຄິດຈະແບນເນາະ.
เขาแบนเพื่อหยัง เพื่อเขาคิดว่าจะตอบโต้คนไทยเด้ เขาคิดว่า
อ๋อ
การที่เขมรบ่มีสินค้าไทยเนาะ เขาคิดว่าเขาอยู่ได้นะทุกคน หรือว่าเขาจะแบนให้แรงงานไทย หรือว่าแรงงานกัมพูชาในไทยนี่เจ๊ง เขาคิดว่าให้นายจ้างไทยเจ๊งเด้ การที่เขมรเขาคิดแบบนั้นนะ เดี๋ยวอ้ายจะพามาเบิ่งคลิปเสียงหนุ่มเขมรเนาะพี่น้อง ที่เขาท้าทายนะครับกับระบบพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ก็คือเขาท้าเด้น้อง เขาว่าปิดด่านเลยเขาว่า
เขาท้าปิดด่าน
แม่น เขาบอกว่าปิดด่านเลย ปิดด่านเลย ถ้าแน่จริงเขาบอก
เขากล้าได้แนวใดเนาะ
ครับผม เดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงนำกันทุกคน
อูน้ำอูปาเนาะ
ว่าเขาสิแน่จริงสักแค่ไหนเนาะ ก็คือที่น้องเห็นนั่นแหละ ล่าสุดนะครับ เป็นจั่งใด เขาอ้อนวอนแม่นบ่
แม่นๆ เห็นคลิปมื้อเช้านี่พี่น้อง ก็คือแบบเห็นคนกัมพูชาหรือว่าประชาชนของเขานะ
ครับ
ออกมาหน้าด่านอ้อนวอนเนาะพี่น้อง นบมือ คือแบบเห็นแล้วสงสารเนาะ ประชาชนบ้านเพิ่น อ้อนวอนให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศเพิ่นเปิดด่าน หรือว่า
ครับผม
สิว่าจั่งใด
อ้อนวอนคนไทยแน่เนาะให้คนไทยเปิดด่าน
แม่น อ้อนวอนคนไทยให้เปิดด่านเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาก็ขาดแคลน
ครับ ครับผม
อาหารต่างๆ พี่น้อง
เดี๋ยวอ้ายสิให้เบิ่งว่าน้องรัฐควรเปิดให้บ่ เพราะว่าปากดีเด้ เพิ่นท้าคนไทยเด้ เพิ่นบอกว่าปิดด่านไปเลย เพิ่นว่า ถ้าแน่จริง ใครจะอยู่ใครจะไประหว่างไทยกับเขมร เดี๋ยวอ้ายจะพามาเบิ่งคลิปนี้ด้วยเนาะทุกคน เขาท้าทายนะ เนี่ย หนุ่มคนนี้เขาบอก เขมรเก่ง เขาบอก เนี่ย
ปิดดิ ลองปิดดิ เก่งจริงก็ปิดดิ เราจะรู้ว่า โอ้ จริงๆ กัมพูชาไม่ได้พึ่งพาไทย หมายถึงว่าพึ่งพาไทยตลอดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทุกด้านอย่างเงี้ย เขาก็ยังมีมหามิตร เพื่อนบ้านอีกเพียบอะ ก็ยังมีประเทศอื่นๆ อีกเพียบอะ มันถ้าเราคิดในทางความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไทยกับกัมพูชาอย่างเงี้ย ถือว่าไทยเกินดุลกัมพูชามากเลย เพราะฉะนั้นการปิด ถ้าปิดเมื่อไหร่ ก็ฉิบหายเมื่อนั้นน่ะ หมายถึงว่า
โอ้
เศรษฐกิจไทยหรือว่า <clears throat> นักลงทุนไทยอย่างเงี้ย ก็ร้องไอ้พวกที่แม่งบ้าๆ ไอ้พวกที่ร้องเขาเรียกอะไรอะ ไอ้คลั่งชาติ ชาตินิยมที่มันไร้ความคิดอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มารับผิดชอบเหี้ยอะไรหรอก ร้องปิดเลย กูคนนึงอะ ยุให้ปิดเลย กูแบบแล้ว
นี่ เดี๋ยวมีอีกคนนึงเนาะ คนนี้ก็บอกว่าปิดไปเลย เขาบอก
ผมอยากให้ปิดชายแดนก็ยิ่งดีนะ บอกรัฐบาลคุณเลยปิดชายแดน เลย คุณว่าพวกผมเดือดร้อน คุณลองปิดดูดิ เดือนนึง ใครจะเดือดร้อนครับผม ประเทศผมไม่พึ่งพวกคุณอีกแล้ว ประเทศผมมีทุกอย่าง
ครับ
บอกคุณไว้นะ คุณก็เป็นคนลาว คุณก็อยู่เงียบๆไว้ ไม่ใช่มาพูดอย่างงู้นอย่างงี้
เนี่ยเขาบอกให้คนลาวอยู่เงียบๆ เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องของเขาเนาะ ไม่ใช่เรื่องของคนลาวเนาะพี่น้อง แต่อันนี้คือเราเป็นแรงงานทุกคนเนาะ ที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยนะครับพี่น้อง ก็มีความคิดเห็นหน่อยๆ ทุกคนเนาะ การที่เราก็เป็นหนี้บุญคุณเมืองไทยนะครับทุกคนเนาะ เป็นหนี้บุญคุณเมืองไทยพี่น้อง
ກໍຄືເພິ່ນເວົ້າຄລິບບາງຢ່າງນີ້ເນາະ ແມ່ນ ບໍ່ໃຫ້ຄົນລາວໄປຫຍຸ້ງກ່ຽວເນາະ ກໍຄືເປັນເລື່ອງລາວຫຼາຍໆເລື່ອງເນາະ ທີ່
ມັນກໍກ່ຽວກັບແຮງງານເຮົາເດ້
ມັນກໍກ່ຽວກັບແຮງງານຂອງປະເທດລາວຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກໍເລີຍວ່າຕ້ອງອອກມາອະທິບາຍນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າການທີ່ເຮົາເປັນແຮງງານ ເຮົາຄິດຈັ່ງໃดນະຄັບ ກັບເລື່ອງຂອງແບບນີ້ທຸກຄົນ. ໂດຍ ກໍຄືນ້ອງລັດນີ້ແຫຼະ ທີ່ໄດ້ເຫັນຫຼາຍໆຢ່າງ ເຂົາບອກວ່າເຂົາບໍ່ມີບັນຫານ້ອງເນາະ ໜຸ່ມຂະເໝນສອງໜຸ່ມເນີ້ຍບອກວ່າປິດໄປເລີຍ แน่จริง และไม่ใช่ของไทยด้วยเนาะ คนไทยจะอยู่อย่างไร คนไทยจะเจ๊ง แรงงานไทยจะเจ๊ง นายจ้างไทยจะเจ๊ง เพราะว่าแรงงานเขมรนี่กลับประเทศไป ความคิดเห็นของน้องรัฐว่าการที่ปิดด่านเรื่องสินค้านี่เขมรเขาถามว่าเจ๊งไหม ก็รู้นั่นแหละครับ ນ້ອງລັດເຫັນບໍ່ ນ້ຳຕາໄຫຼແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆໆ
ເພາະວ່າ
ກໍຄືນ້ອງລັດເຫັນແລ້ວກໍຍັງແບບ ມັນບົ່ງບອກໃຫ້ເຫັນເລີຍວ່າພີ່ນ້ອງ ການທີ່ປິດດ່ານຝັ່ງໄທ ທຳໃຫ້ປະຊາຊົນຂອງກຳປູເຈຍແບບເດືອດຮ້ອນຫຼາຍທຸກຄົນ. ກໍຄືກຳປູເຈຍນະ ບາງຄົນກໍຂ້າມມາເຮັດງານໃນຝັ່ງໄທກໍຫຼາຍທຸກຄົນ. ກໍຄືເຫັນຄລິບເນາະ ຄົນໃນປະເທດກຳປູເຈຍຄ້າງໃນດ່ານຝັ່ງໄທກໍຫຼາຍ ແມ່ນ ເຄຍກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືບາງຄົນກໍອ້ອນວອນນົບມືພີ່ນ້ອງ ເຫັນແລ້ວກໍຍັງແບບ ໂອ້ໂຫ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ປະເທດເພິ່ນຊິຄິດຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ຈາກເຫດການມັນເກີດແບບນີ້ແຫຼະ ແທນທີ່ຊິແກ້ໄຂປັບປຸງ ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືແບບບາງຄົນປະຊາຊົນຂອງຂະເໝນກໍຄືແບບເຫີມເກີມໜັກ ເວົ້າແບບບໍ່ໃຫ້ກຽດເນາະ ບໍ່ໃຫ້ກຽດຄົນໄທ ຫຼືວ່າປະເທດໄທເນາະ. ກໍຄືບອກໄດ້ເລີຍວ່າຖ້າປະເທດໄທນະປິດດ່ານເນາະ ຄືບອກປະຊາຊົນຂະເໝນນີ້ເດືອດຮ້ອນແຮງທຸກຄົນ.
ເອົາງ່າຍໆຄືອົດຕາຍໂລດແຫຼະ ເອົາງ່າຍໆຊະ. ແມ່ນ ເພາະວ່າເຫັນບໍ່ ທະຫານຂະເໝນກໍກິນແຕ່ມາມ່າປາກະປ໋ອງໄທ ເຫັນບໍ່?
ມາມ່າປາກະປ໋ອງກໍຍັງເປັນສິນຄ້າຂອງໄທເດ້ອ້າຍ.
ກໍເລີຍວ່ານີ້ແຫຼະ ການທີ່ເນາະ ຄິດວ່າຕົວເອງແນ່ຈິງນະຄັບທຸກຄົນ ການທີ່ຈະປິດດ່ານປິດໄດ້ນະຄັບ ຄົນໄທເຂົາຈະບໍ່ເດືອດຮ້ອນເດ້ນ້ອງ. ແມ່ນ ຮູ້ບໍ່ວ່າສິນຄ້າໄທນີ້ສົ່ງອອກຫຼາຍປະເທດເດ້?
ແມ່ນອ້າຍ.
ຮູ້ບໍ່ ຕະຫຼາດຍັກໃຫຍ່ເພິ່ນຮູ້ບໍ່ ໄທສົ່ງໄປໃສ?
ສົ່ງໄປຫຼາຍປະເທດອ້າຍ.
ຮູ້ ນ້ອງຮູ້ບໍ່? ພໍຮູ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ຮູ້ເນາະ ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້.
ກໍຄືຕະຫຼາດໃຫຍ່ໆຫຼັກໆນີ້ປະເທດຈີນເນາະ ປະເທດຈີນນີ້ມີປະຊາກອນຫຼາຍເດ້. ຫຼາຍ ອ້າຍກໍບໍ່ແນ່ໃຈ ປະມານເກືອບ 1000 ຄົນພຸ້ນເດ້ ປະຊາກອນຈີນ. ບ້ານເຂົາ ປະຊາກອນຈີນເນາະ ແລ້ວກະ รัฐสหรัฐ ญี่ปุ่น รัสเซีย ไม่ได้มหาอำนาจเด้เนาะ ประเทศที่แบบว่าคู่ค้า หรือว่าสินค้าไทยน่ะโกอินเตอร์ไปฮอดหลายประเทศเนาะ เขมรมีแต่เท่าไหร่ ประชาชนมีแต่ประมาณเท่าไหร่ อ้ายก็บ่แน่ใจนะ ประมาณถึงบ่ 30 ล้านคนเนาะ เขมรนะครับทุกคน ประชากรของเขมรนี่แบบบ่ได้ครึ่งหนึ่งของประเทศยุโรป ประเทศนอกๆ ซ้ำเนาะ ก็คือลาวเฮาก็มีแต่ 7 ล้านคนเนาะ นะครับทุกคน พม่าก็ 40-50 ล้าน ถือว่าเนาะ เขมรนี่ก็ประมาณ บ่าวนุก็บ่แน่ใจนะทุกคน ประมาณถึงบ่ 3 หรือว่า 10 กว่าล้านนี่บ่ครับพี่น้องเนาะ ชาวเขมรนะครับทุกคน
น้องได้ยินว่าเขมรจะแบนสินค้าไทยอ้าย ก็คือการที่จะแบนสินค้าไทยนี่ ประเทศไทยเขาบ่ได้แบบ
บ่มีผลกระทบ
ขาดแคลนเลยนะ แม่น บ่มีแบบผลกระทบกับเพิ่นเลย เพราะว่าสินค้าของเพิ่นก็กระจายไปทั่วโลกแล้วพี่น้อง คือยอมรับเลยว่าสินค้าไทยนะ มาตรฐานดี แล้วก็แบบมีคุณภาพสูง
เขาบอกว่าเขาสิใส่สินค้าเวียดเด้น้องต่อไป
สินค้าเวียด
แม่น เขาบอกว่าเขาสิใส่สินค้าเวียด สินค้าจีนก็มีหลาย เขาว่าบ่อึด ความรู้สึกของน้องเด้ คิดจั่งใดกับสินค้าเวียด สินค้าจีน
สินค้าเวียด สินค้าจีน บ่แม่นว่าเว้าบ่ดีเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่ามันบ่ดี แต่ว่าหลายๆ คนก็บ่ได้นิยมเด้อ้าย บ่ได้นิยมใช้นะ
เป็นหยังคือว่าบ่นิยม ทั้งที่ว่ามันราคามันแพงบ่ หรือว่าจั่งใด หรือว่ามันถูกกว่าบ่
อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน อาจจะราคาแพงกว่า
แม่นบ่น้อง สินค้าจีนราคาแพงกว่า เจ้าเคยซื้อของจีนบ่
เคยซื้ออยู่อ้าย
เจ้าซื้อบ่เครื่องใช้ของสอยของจีน เป็นหม้อกะละมังต่าง
ๆ โอ้ เคยซื้ออยู่อ้าย
ราคามันถูกหรือมันแพง
ราคามันก็ค่อนข้างถูกอยู่ แล้วก็สินค้ามันก็แบบบ่มาตรฐานปานใด
เอาตัวอย่างว่าอ้ายมีนี่ แว่นตานี่ของจีนนี่ หรือว่าของเวียดนามนี่ 20 บาท ถ้าของไทยนี่ 50 บาท แต่ว่าคุณภาพมันต่างกันเนาะ ของไทยอาจจะดีกว่า หนากว่า แต่ว่าของจีนของเวียดนี่มันบางกว่า น้องสิซื้อเลือกของประเทศใด ความรู้สึกเด้
ความรู้สึกบ่
สิเอาปริมาณหรือสิเอาคุณภาพ
หลักๆ แล้วเฮาก็ต้องเลือกคุณภาพอ้าย
ครับ
อิหยังก็แล้วแต่เฮาซื้อมา เฮาก็อยากใช้ยาวนานแม่นบ่แหละทุกคน เฮาก็ต้องเลือกสินค้าที่ดีเนาะพี่น้อง เฮาเสียเงินเฮาก็อยากได้สินค้าดี
ๆ ครับผม ก็แบบนี้แหละ คืออ้ายว่า เขาสิใส่เวียด สินค้าจีน เวียดจีน บ่ฮู้ว่าเขาสิส่งมาให้หรือบ่นะ เพราะว่าตอนนี้กัมพูชาคือระดับโลกเลยเขาเจ้าแบนเนาะ อย่างเช่นหลายประเทศเลยนะครับผม อย่างเช่นแบบก็คือโดนัลด์ทรัมป์เนาะ สหรัฐนี่ก็ตัดเส้นใยกับเขมรแล้วทุกคน ถือว่าตอนนี้เขมรแบบเหมือนหมาจนตรอกเลย สิไปซุกไหล่ไผเขาก็บ่อยากวนนำเด้ อยากไปซุกไหล่คนลาวเลยตอนนี้นะ เพราะว่าเพิ่นใกล้กับลาวเด้ ความรู้สึกบ่ฮู้ว่าคนลาวสิคิดจั่งใดนะทุกคน แต่ว่าหลายๆ คนเนาะ เพิ่นก็เทใจมาให้พี่น้องฝั่งไทยเนาะ เพราะว่าประเทศไทยนี่คือเป็นบ้านหนึ่ง บ้านใกล้เรือนเคียงครับพี่น้อง ประเทศหนึ่งที่แบบมีความผูกพันกันมาตั้งดนนะครับทุกคน
โดย แม่น
แต่ว่ามื้อนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ มื้อนี้พาน้องรัฐเห็น นี่แหละครับพี่น้อง เห็นชาวเขมรเขาเจ้า ก็คือ ร้องไห้นะครับ อ้อนวอนคนไทยเนาะ ก็เลยว่าอยากมาถามความรู้สึกบ่าวนุนี่ ว่าจั่งใดพี่น้อง เป็นหยังคือว่าอ้อนวอนแท้ ก็คือนี่แหละครับ เขาปิดด่านเนาะทุกคน ถือว่ากล้าขอเด้ เขากล้าขอ เขาบอกว่าปิดเลย ปิดเลย เขาบอก
แม่น
จั่งใดล่ะล่าสุด
กล้าขอ
แม่น
ประเทศไทย
คนไทยจัดให้นะครับทุกคนเนาะ โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ฝากติดตาม EP หน้าครับ ว่าสิพาชมหยัง คลิปหยังทุกคนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สบาย